นี่ครับวันแรกเราก็พาน้องเข้ามาเชือดเลยครับ ถนนหมายเลขสาม แฮ่แฮ่แฮ่กูเคยมาก่อนผมเคยโดนมาก่อน เป็นไงบ้างครับ วันแรก กับกิจการตัวเอง โดนเชือดครับ นี่บรรยากาศฮะ เฮ้ยเข็นมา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  เนี่ยเห็นมีกล้องแล้วทำทรงว่าปั่นขึ้นมาครับ ไม่หมดแล้วหมดแล้วนี่ลงอย่างเดียวแล้ว แต่ลงชันกว่าเมื่อกี้นะ เป็นไหมครับ สุดไหมครับ
สุดฮะ
ขายไหมครับ ขายทิ้งเลยไหมครับ
ยังครับยัง
มามายังอ่ะ ออกมาแล้ว มาอยู่หน้ามือเร็ว อยู่หน้ามือเร็ว เฮ้ยฮะ อยู่หน้ามั่ง